สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมที่ Channel นะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft Serve jupicraft dot net ทำในโหมด Special Mode นะก็ จะมีครับอะไรก็ตามที่มี <laughs> ที เอ็น ที นะครับผมนะถ้าเกิดทำแล้วก็รับชมกันรับชมกันเลย โอเคผมเราเข้ากันเลยนะผมนะเราจะได้แบบ เล่นกับหลายๆคนที่อยู่ในเซิร์ฟครับผมที่เป็นคอมเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะผมก็มาอัดแบบด่วนเลยนะครับผมก็ เอออยู่คนเดียวอีกแล้วไปแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคน คนเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะผมเนาะก็โอ้นั่นอูฟิกเนี่ยนะ คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ รอนะครับรอ เมื่อไหร่จะมาโอเคครับผมคนเข้ามาแล้วนะครับห้าคนแล้วนะครับผมมาสามสิบวิทูซานนะครับแล้วก็พร้อมแล้วนะตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วซึ่งโหมดนี้จะไม่มีให้โหวตพวกโหมดทีนึงนะครับผมเนาะก็จะเป็นใช้ ที เอ็น ที ในการต่อนะครับผมจะไม่มีบล็อกอะไรเลยนะครับเนาะ เอ๊ะทำไมคนมันนี้แปลกๆอะไรเนี่ยเข้าไปแล้ว มาผมพร้อมแล้ว โอเคพร้อมละเริ่มเลยเริ่มเลย ครับผมซึ่งโหมดนี้จะมีพวกเกราะอะไรพวกนี้ดีอยู่นะครับผมนะจริงๆแล้วก็เอฟทองเหมือนจะหายากมั้งไม่รู้นะ ใช่มันจะหายากมันจะหาเอฟทองยากขึ้นครับแล้วก็ใช้ไอ้นี้ในการระเบิดนะครับผมเนาะที่ผมถือเป็น ที เอ็น ที Enchant นะครับในการเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับเนาะก็ จะเป็นแบบว่าคล้ายแบบยังไงอะ แบบใช้เพื่อเหมือน Hypixel เลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้บอกเซิร์ฟเหมือนเซิร์ฟนะหมายถึงกับว่า ใช้เหมือนกระโดดเหมือน Hypixel ลงคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็ อืมผมหาไม่มีกางเกงอ่ะดิ โอเค ผมพร้อมแล้วครับทุกคน ถึงเวลาสัจธรรมนะฮะ
Two hours later.
นี่ก็อยู่กับโอแอดมินสามคนนะครับผมเนาะ ก็ ยี่สิบวิสตาร์ทผม ดูกันนะผมว่าใครจะได้นะผมจะได้ไปนะครับในที่หนึ่งในการ เล่น ที เอ็น ที Mode นะครับ โอเคเริ่มละ โอเคผมเราต้องหาชุดก่อนนะครับตอนนี้ต้องหาชุดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ ที ที ไป หาพวกเขากันนะครับผมจริงๆจุ๊บอ่ามี efficiency มาทำไมก็ไม่รู้ว่าไปแล้ว ผมเลยเกี่ยว efficiency power power มีก็มีวิโรธต่อย เครียดนะครับผม โอเค แล้วก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วฮะใครยิงน่ะ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับผมเขาจะมาไหมนะตอนนี้เขาไม่มานะครับนะ ไปแล้วไปเลย ตีครับตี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  ตายครับ ตีครับตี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  โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปตรงกลางนะครับนะ โอเค มาถึงกลางแล้ว ตรงกลางนี่คือโนเนียนะครับผมโนเนียมากๆเลยนะตอนนี้ก็ เราจะเล็งสกายบ็อกด็อกก่อนเลยนะครับเพราะเขาใช้ชื่อตามที่ผมชอบนะครับผมเนาะถ้าผมจะฆ่าก่อนนะจริงๆ ไหนแล้ววะ เอาเข้าไปไหนนะเขา skin creeper เราหาเขาไม่เจอแล้ว ผมเราก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือใครวะเนี่ยดูชื่อไม่ทัน creeper มันระเบิด เอ้ยตกลาวาตายตายไหมนะเพื่อน ตายแน่นอน ขนาดนี้ละ เฮ้ยคนนั้นคนนั้นคนนั้น ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ปลาไข่แล้ว ฮันแน่ โอเคครับ double kill ครับผมก็ เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่มั้ง แต่หมวดนี้เขามีลาวาด้วยไง หรือเพราะชีวิตสองคนอ๋อ <laughs> เนี่ยตามพลาวานะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับเก่งนะเก่งนะ